ไปเถอะไปไปเที่ยวกัน ไปเถอะไปไปด้วยกัน ได้เวลาต้องทิ้งงาน ให้รางวัลกับหัวใจ เปลี่ยนที่นอนซะบ้างเถอะที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป ใครจะทำให้หุ้นตกใครจะทำให้โลกแตกเรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อน ได้เวลาให้ใจพักได้เวลาต้องไปเป็นเนจร เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ One Trip One Day ค่ะ
วันนี้รายการของเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนคะแอม
ค่ะดิฉันรับรองเลยค่ะว่าสถานที่ท่องเที่ยวในวันนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากเลยค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เราลองเปลี่ยนบรรยากาศไปวัดกันบ้างนะคะ
ว้าว น่าสนใจมากเลยนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะและวัดที่ต่อไปคือวัดพระแก้ว หรือมีชื่อเรียกเต็มๆว่าวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะ
ค่ะวัดพระแก้วนะคะ เป็นสถานที่ที่ตั้งอยู่ในเขตพระบรมมหาราชวังค่ะ และมีสถาปัตยกรรมที่งดงามมากเลยค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ และทริปนี้ของเราจะมีความรู้ความสนุกมากแค่ไหน เราลองไปติดตามชมกันเลยนะคะ
ใครจะทำให้หุ้นตกใครจะทำให้โลกแตกเรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อน ได้เวลาให้ใจพักได้เวลาต้องไปเป็นเนจร
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญารัตน์ศรีวัฒนุปถัมภ์ค่ะ
ก็ผมนายธนวัฒน์วันสันเทียนะครับ
ค่ะ วันนี้พวกเรานะคะรับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามนะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาชมความงดงามและอลังการของวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้วค่ะ
ข้างในจะเป็นอย่างไรนี่ครับ เชิญท่านผู้ชมตามพวกผมมาเลยนะครับ
ไปค่ะ
ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่ไม่เคยได้เห็นเลย อยากให้ไปให้คุ้นเคยป่าทะเลภูเขาใหญ่ จ่ายสตังค์ก็ไม่เยอะจ่ายเท่าไรก็คือในคนไทย เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง
วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าวัดพระแก้ว เป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นในพุทธศักราช 2325 เป็นวัดในพระบรมมหาราชวังเช่นเดียวกับวัดพระศรีสรรเพชญ ซึ่งเป็นวัดในพระราชวังหลวงในสมัยอยุธยา และมีพระราชประสงค์ให้วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกต ที่นำมาจากกรุงเวียงจันทน์ แต่แท้ที่จริงแล้วพบเจอวัดพระแก้วจังหวัดเชียงราย และเป็นสถานที่ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล วัดพระศรีรัตนศาสดารามเป็นวัดที่ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่ เพราะมีแต่ส่วนพุทธาวาสไม่มีส่วนสังฆวาส วัดพระศรีรัตนศาสดารามเป็นวัดที่สำคัญและเป็นที่เชิดหน้าชูตาของบ้านเมือง ตลอดจนเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศ
ค่ะหลังจากที่เราเดินเข้ามาแล้วนะคะ สิ่งแรกที่เห็นและสะดุดตาเลยก็คือพระอุโบสถค่ะ พระอุโบสถนะคะ เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกตนะคะ ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวไทยนี่เองค่ะ ค่ะและนี่ก็คือพระศรีรัตนเจดีย์นะคะ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 หรือในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ โดยจำลองมาจากวัดพระศรีสรรเพชญนะคะ ภายในประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุค่ะ ค่ะและที่เห็นอยู่ข้างหลังดิฉันนะคะ ก็คือพระมณฑปค่ะ พระมณฑปเป็นมณฑปปราสาท7ชั้นค่ะ ตั้งอยู่บนฐานไพทีตรงกลางระหว่างปราสาทพระเทพบิดรนะคะ แล้วก็พระศรีรัตนเจดีย์ค่ะ
พระมณฑปภายในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ตั้งอยู่บนฐานไพทีตรงกลางระหว่างปราสาทพระเทพบิดรและพระศรีรัตนเจดีย์ เป็นมณฑปยอดปราสาท7ชั้น ฝาผนังภายนอกประดับลวดลายนูนต่ำ ปิดทองประดับกระจกเป็นรูปเทพพนมภายในกรอบสี่เหลี่ยม บานประตูทั้งสี่ทิศเป็นประตูลายมุก ส่วนของฐานนั้นทำเป็นชั้น โดยชั้นบนเป็นรูปเทพบุตรนั่งประนมกรเรียงระหว่างซุ้มประตู ส่วนด้านล่างเป็นรูปครุฑและคนธรรพ์นั่งสลับกัน ส่วนภายในเป็นที่ประดิษฐานตู้พระไตรปิฎกประดับมุก และปูพื้นด้วยเสื่อสานด้วยเส้นลวดที่ทำจากเงิน
หลังจากที่เราได้ดูพระมณฑปไปแล้วนะคะ หลังจากนี้ก็จะเป็นที่เห็นอยู่นะคะ ก็คือปราสาทพระเทพบิดรค่ะ เป็นปราสาทเพียงองค์เดียวในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นปราสาทจตุรมุข ยอดปางมีนพสูรและมงกุฎอยู่บนยอด ประดับกระเบื้องเคลือบองค์เดียวในประเทศไทย สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อปีพุทธศักราช 2398 เมื่อแรกนั้นมีพระราชประสงค์จะอัญเชิญพระแก้วมรกตมาไว้ แต่เมื่อสร้างเสร็จเห็นว่าคับแคบไม่เหมาะแก่การราชพิธี จึงไม่ได้อัญเชิญพระแก้วมรกตมาประดิษฐานดังพระราชดำริ
ครับและในตอนนี้นะครับเราได้มาอยู่ที่บริเวณหอระฆังนะครับ หอระฆังนี้นะครับได้ถูกสร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ และต่อมานะครับ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับ ให้สร้างขึ้นใหม่นะครับ โดยมีลักษณะคล้ายสถาปัตยกรรมไทยนะครับย่อมุมไม้ 12 เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวัดพระแก้ว วัดพระแก้วนะครับถือว่าเป็นความภาคภูมิใจสำหรับคนไทยกันอีกด้วยนะครับ วัดพระแก้วนะครับถือว่ามีความงดงามกันอีกด้วย และสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่มีความต้องการจะมาชมวัดพระแก้วนะครับ ท่านนะครับสามารถเดินทางได้โดยไม่ยากกันเลยทีเดียว สามารถเดินทางได้หลากหลายทางกันอีกด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พวกเราก็ขอหยุดไว้เท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ เที่ยวไทยคึกคืนเศรษฐกิจไทยคึกคักขอบคุณค่ะ
และสำหรับคลิปหน้านะครับมีอะไรน่าสนใจ อยากให้ทุกท่านได้ลองติดตามชมนะครับ
น่าตื่นตาตื่นใจมากเลยนะคะกับสถาปัตยกรรมไทยของเราในวัดพระแก้ว
ค่ะดิฉันคิดว่าถ้ามีเวลาว่างดิฉันก็อยากจะไปเที่ยวเหมือนกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนใดนะคะ ที่ยังไม่เคยไปก็สามารถไปเยี่ยมชมได้นะคะ
อย่าลืมนะคะเที่ยวไทยคือเศรษฐกิจไทยคึกคักค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ รายการของเราขอลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
นับจากบัดนี้ไป จากวินาทีแห่งนี้จะมีทางใหม่ ให้เธอและฉันเดิน ให้ฝันพาเราถึง สองสู่ความสดใส รวมความรักที่มีทั้งสองดวงใจ เข้าด้วยกันวันที่สุขและสวยงามมีเธออยู่ตรงนี้ มีเธออยู่กับฉัน จะคอยอยู่เคียงข้างกัน เป็นจริงดังความฝัน ที่ฉันนั้นเฝ้ารอจนวันนี้